คือ คือจังจะละมอง คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นหยัง
เอาอีกไหม
เราบอกให้ออกแล้วเราไป
เชฟป้า คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 บอกหัวใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟป้า ไม่ครับไม่ท่านนครนคร รีบมาสู่ขอขอเท่าไหร่ครับขอเพียง100 ยอดเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียง100 ยอดเท่านั้นละคุณอาเชฟป้า
เศร้าเนี่ยบอกหามไหม ผู้ใดบ้าน ผู้ใด
บักเวฟบักเวฟ
มานี่ ค่าตัวจักบาทละ
ค่าตัว800
ไอ้ให้820
ผัวหนู
อดเด้อใจอดเด้อ
เอา จะได้เขากับ จะได้ไม่กับโอกหักว่าละ ลองต่อซะ รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่ เชฟเจอเจอเออเออเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีชีบอ เดี๋ยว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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคือบอกขอบคุณ ฮะ ให้บอกว่า
คือจังหลานเดาพอลุงนี่นะ
บ่แม่งอยากกินโปรตีนบ่อีห่า ไงมาเล่คนละกระตาม เจาะเจาะ เดี๋ยว ข่อยคือยานวะ ยานยาน ยานมันอีหลีดิ
มันเดาแห้งคืออย่างนี้
เออ
จะเดาแห้งแล้วแล้วเห็นเป็นลิซี่ดวงอยู่
คุ้มนั่นละเนาะมื่อนี้เนาะ ขอเสียงก็อยากได้ผัวเนี่ย ถ้าเป็นกอดอกเนี่ยคนละคน
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกจิบหน่อย บินความแม่งละงำสีไผก็ได้ตัวหำข่อย
คิดอีหลีได้สัว เอาต่อสนุกข่อยไปกินเหล้าต่อกันเอา
อาจารย์ว่าลองทีเคยที่เจาะโดนไงมาหลายคนแล้วก็ตามสั่งมันบอกหักจังสั่งมันบอกหักกันจึงหักงอได้น้องที่อยากคงชีดีทำแม่ห่างสั่นแหละ ไอ้เฮียใส่สวยละ โอ้ยนะครับผมผ่านไปจากช่วงหนึ่งนะครับผมอยู่น้ำกันยาวๆกับน้องพงศกรครับ1 ชั่วโมง 20 นาทีกับน้องอาไอด้วยนะครับพี่น้องบรรณากสิมวนกระดอกเหมยต่อไปยาวๆจะมาหอดสอดแก่งก็นี้จากกันกันแล้วกันเมื่อนี้
ค่ะ
บ่อยเมียไงได้ดอกเหมย
บ่เมื่อไงอีหลีเดียว
กันบอกแกงบ่อยครับนะครับผมเอาอาจารย์ครับอีกจะก่อนร้องก่อนร่ำหนึ่งจังขอน้องอาไอสักจ้าก่อนครับ ขอเสียงคนหักเขาแต่ว่าเขาบ่หักได้แล้ว ผู้ใดรู้ตัวว่าจะมาเป็นเมียน้อยเขาขอเสียงแน่ อ้าวอีจงอ่างมาห้องแห้งแต่สัว บุรี บุรีพ้นโลกแล้ว บุรีพ้นโลกแล้ว มาจะได้ต่อกับสัว ลงทางก็เลยหาย เสียดายเด่นความรัก อยากสูบเอาคืนใด หายไปลงใต้จอยไปบ่อยควายบ่ได้ กิน เปรียบคือความรักสิ้นบ่ขึ้นคงดอกหวยหลัง นางสูบแล้วสูบแล้วอยากวนเขาเกิดกับมือสัมมาคือความรักเปรียบใส่อา ดอกบัว นะเพ ขอบคุณพี่โบณัฐวรรณนะครับน้องเต้าหมูหยองด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่เมฆสุริยาพี่เจมาทิพย์นะครับ เจบิวนิสกอร์ครับพี่แม็กชัยวานขอบคุณเพื่อนๆของน้องพงศกรด้วยนะครับ เมื่อเจอมาหมดปัญญานั่งอุราวันไหว พยุงหัวใจอันที่ทรงเดือดพี่ หมดมันมานั่งดูบุรีมันคนไม่มีนวลกระจิตกระใจ แทบลืมหายใจ น้องคนยากคนตีจากคนไม่รู้ช้ำแค่ไหนสิ่งกุมรักเย็นของคุณไปทำไม สงส ใจเถิดนอ ควันบุหรี่ลอยเลือนเหมือนความรักคิดไปนักเมื่อเราจุดไปเผาทานควันไฟรักร้อนอยู่ก็ไม่นานรักหวานบานก็มาคงก็ลงลวง มาถึงช่วงกระทบก็ใช่คิดพอความเก่ามาถึงช่วงถึงทบก็ใช่ได้คิดพอความเก่าคิดเพื่อบ่บอกได้กลับมา ความคิดไว้สุบุรีเป็นนินที่ใส่มาล้านคิดอยากเศร้าหลายครั้งความผิดหวังจากผู้หญิงคนนี้เคยสัญญาอยู่ดีคือสิเปิดสิหายก็บังหายไปแล้วอยากบอกไปละไง ตั้งใจสุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมา ไกลห่างคิดไปปวดหัวใจไม่สางยังมาแยกทางนับภาษาอะไร ควันบุหรี่เป็นพิษยาเสพติดร้ายเพียงไหน อย่าเป็นมารหาหัวใจ เจ้าจงไปพร้อมรักยา ควันบุหรี่ มวนสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหา แฟนเลิกเรา เราเลิกยา เมื่อแฟนลาเหมือนควันจาง ไป คือคนละมันเหลือเพียงห่างคือคนละมันเหลือเพียงรักใจในล่างคิดพอความบนบุรีบนวนแต่ตะกนเล็กน้อยใจคอยแห่งพอวงนั่งสลงนองความผิดหวังเรื่องความหลังที่เตือนใจเอาไว้อยากเธอควันไป ที่จางแล้ว ความรักเหมือนควันบุหรี่ หายเม็ดจอยลอยไปหมดลืมคาเนาะ